ครับโอ้สุดยอด
กำลังตอนแรกขึ้นไปแล้วแต่มันก็ลงมาพี่กายมาแล้ว พี่เอาเสื้อไหมน่ะ
เสื้อพี่
เสื้อพี่อยู่ไหน
คุณต่อยเอาไว้ไหน
เอาละครับตอนนี้มาชมเกมการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลชายนะ ระหว่างสีม่วงพบกับสีเขียว รอบนี้ สีม่วง มือวันสีอย่างก็สีเขียวเนาะ สีเขียวจะต้องชนะอย่างเดียว นะครับถ้าไม่ชนะก็แพ้ <laughs> เอาละครับวันนี้นะครับเป็นคู่เอกของเราวันนี้ในคู่ที่สอง ของการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชายนะครับ โอ้ย อารมณ์กล้องเล่นกันอะไรหรอกว่ายาก <laughs> แล้วครับตอนนี้สีเขียวก็ เตรียมพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ สีม่วงไปหาน้ำอยู่ แล้วครับ สีเขียวพร้อมแล้วนะครับ สีม่วงกำลังลงสนามอย่าลงเกินเด้อ สีเขียวเป็นฝ่าย ได้เขี่ยก่อน ตอนนี้กรรมการกำลังเช็ค จำนวน สีม่วงน่าจะพร้อมแล้วนะครับครบแล้ว ไม่น่าเกิน รอสัญญาณนกหวีดครับ สีเขียวก็โอ้เมื่อวานนี้แพ้ไป จักประตูครับ 3-1 เลยเนาะ เอาละครับเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ สีเขียวเปิดยาวขึ้นไป สีม่วงโดยพี่เฟิร์สครับ บีม มองดูเพื่อนล็อกหนึ่งจังหวะ ยังเบียดแย่งบอลกันอยู่นะครับ 2-1 ยังเอาตัวรอดได้ครับพี่ อาร์มโอ้โหเลี้ยงลูกนี้ โอ้สุดยอดมากครับดูจังหวะไม่ผ่านพี่โชคโอ้พี่โชคยืนเฉยๆนะเนี่ย แม่ โอ้โห พี่โชคนี่ไม่ต้องวิ่งก็ได้ ยืนเฉยๆก็ได้ลูก ตอนนี้สีม่วงยังครองบอลอยู่นะครับส่งขึ้นหลังมาให้พี่กัน พี่กันมองดูเพื่อนล็อกหนึ่งจังหวะมองดูเพื่อนส่งขึ้นหลัง ให้สันติพี่อาร์ม พี่อาร์มลากบอลไปมองไปส่งนู่นยาวไปให้พี่เบสพี่เบสเอาบอลลงสวยงาม อีบอล น่าจะเป็นลูกฟาวครับ ดูสัญญาณโบกพงนี่ให้ว่า โบกงานบุญบังไฟ ไลแมนฝึกหัดของเรา เปิดยาวขึ้นมาเอาละพี่เปิด โอ้โหเอาบอลลงได้สวยงาม ล็อกหนึ่งจังหวะเสียจังหวะไปแล้วครับกระชากไปดังกลับสายเปิดยาวขวางสนามไปไม่ผ่านพี่หมันเตะยาวขึ้นมาสันติเอาบอลลงโอ้โห พี่หนึ่งส่งบอลให้ไหมไม่ตามไม่ทัน โอ้ หนึ่งเอาบอลลง เบาๆโอ้แอปหลุยให้สันติหลอกหนึ่งจังหวะหมุนแขนแกนคุณกำลังง้างขาไปแล้วพี่หมันครับพี่หมันน่าจะเป็นลูกฟาว สีม่วงได้ฟาว พี่เฟิร์สตั้งเตะนะครับลูกนี้ลูกอันตรายเลยทีเดียวเป็นลูกสูตรนะครับอาจจะมุมสามเหลี่ยม พี่หมานบอกว่าปิดสามเหลี่ยมดีๆเปิดยาวขึ้นไปพี่โชคมองมองไม่มองพี่โชคโอ้โหสกัดลูกนี้ หลุยไปหน่อย โอ้พี่โชคเนี่ยยืนเฉยๆก็ได้ลูก พี่อาร์ตครับบีมครับได้ลูกบอลลูกนี้ไปแล้วครับไม่หลบไปหนึ่งคน พี่หนึ่ง หนึ่งในบอลส่งมาให้นิวอันนิวตามไม่ทันสันติหวดออกข้างไป ทุ่มยาวไปให้หมาน พี่หมานล็อกหนึ่งจังหวะ ลบ เอาตัวรอดได้ไหมไม่ได้ครับพี่เฟิร์สแย่งบอลได้เอาพี่เบสครับโบลูกนี้แม่เสียดายครับ ยังแย่งบอลกันอยู่ทางกาบขวา ไปแล้วครับพี่เบสยังครองบอลได้ครับไม่ผ่าน พี่น้องบอล น้องบอลอยู่แค่ป.5 เท่านั้นเองแต่มีทักษะการเล่นฟุตบอลอย่างดี อนาคตน่าจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ เป็นลูกเตะมุมของสีม่วงครับสีม่วงเตะโดยพี่ อาร์มต่อสั้นๆมาส่งกลับคืนหลังให้พี่อาร์มเปิดยาวขึ้นมาไม่ผ่านพี่น็อตพี่น็อตส่งขึ้นบอลบอลโอ้โหดูเท้าครับออกก่อนนะครับ สีม่วงทุ่มเร็วครับเล่นเร็ว เปล่าครับ ยกเท้าครับ เป็นลูก รีบเล่นเกินไป พี่หมานทุ่มยาวขึ้นไปพี่น็อตว่าไงไปทางกราบซ้ายของ ไปไม่ได้ครับ กองหลังของสีม่วงแข็งแกร่งมาก ออกหลัง เอาแล้วครับพี่น็อตไปแล้วครับพี่น็อตไปแล้วดุดเดียวไปแล้วครับโอ้โหดูกันโอ้โหสันติโอ้ สันติ ขยันมากครับ แม่ไปช่วยกองหลังได้อย่างบุดหวิด เพราะว่ากองหลังของสีม่วงนี่โดย ต้วมเตี้ยม ก็ค่อยๆเดินค่อยๆก้าวไป <laughs> แต่ชุดของเขาเนี่ยพร้อมนะครับ 100% เลย
เป่าน้ำยัง
เอาน้ำสีแดงๆสีแดงๆมากเลยนี่แหละ
สีแดงแดง สีแดง
ขอบใจเดียว เดลต้าเนี่ยซัดไปหลายลูกเลยเมื่อเช้านี้ ตัดมาที่สนามฟุตบอลกันต่อครับพี่เอครับเป็นผู้รักษาประตู เปิดยาวขึ้นมา พี่บอลดักได้ โอ้พี่น็อตครับพี่น็อตอีกขยันมากครับโอ้โหพี่อาร์มบอล อาร์ม น็อต กำลังแย่งบอลกันอยู่นะครับพี่อาร์ม กำลังมองอยู่จะผ่านไหมโอ้ไปได้ครับหลบไปได้โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย พี่อาร์มสุดยอดไปอีกไม่ผ่านพี่โชคโอ้ ถือเข้าว่าบัดเนี่ย ถือเข้าว่าพี่โชค อาร์มระวังด้วยเล่นระวังด้วยครับ มีแต่เพื่อนกันนะครับ ระวังด้วยพยายามอย่าใช้เข่านะครับ เดี๋ยวเจ็บมาเนี่ยไม่คุ้มนะครับ เอาเป็นลูกได้ฟาวพี่หมานเปิดยาวขึ้นมา เอาไม้เอาลงบอลลงสวยงามครับแต่พักบอลให้ พี่เฟิร์สส่งยาวไปให้บอล บอลตัวเล็กแต่แจ๋วจิ๋ว จิ๋วแจ๋ว เป็นลูกฟาวครับ เตะโดยพี่หมานครับ น่าจะยิงยาวเลย คาดว่า ไปแล้วครับพี่น็อตรออยู่ไม่ผ่านพี่อาร์ตหวดขึ้นมาให้ พี่อาม พี่หมันส่งมาให้พี่หนึ่งหนึ่งเปิดยาวขึ้นไป ว่าจะให้พี่ไม้ ไม่ผ่านพี่อาร์มเอาไปแล้วครับน็อตครับทะลุทะลวงไปแล้ว แต่โดนลุมครับ ไปแล้ว4 3 2เปเล่ พี่เป้ พี่อาร์ต มาเอาตัวรอดมาได้นะครับยังไม่ออกครับ พี่หนึ่ง หนึ่งเอาบอลลงโอ้ กระดกบอลข้ามศีรษะอย่างสวยงามเลย ไม้อ้าวนิว นิวเหยียบกันโอ้โหระวังครับระวังพี่นิวนี่ตัวเล็กแต่เจ๋วจิ๋ว เร็ว ทักษะดี โอ้ นิวนี่เกือบเหยียบข้อว่าขนาดเนาะ โอ้ลูกนี้ลูก อันตรายเลยนะครับนี่พี่หมานี่ซ้อมยิงมาทุกวันเลยนะครับนี่ สามเหลี่ยม ดูสามเหลี่ยมดีๆนะครับ ไปแล้วครับสามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมทองคำเป็นประตูจนได้โอ้ บอกแล้วว่ามันลูกอันตรายเป็นลูกสูตร อย่าชะล่าใจสีม่วงนี่ชะล่าใจแล้ว โอ้โหเห็นไหมครับเขาทำได้ครับพี่หมานครับแม่ เป็นลูกสูตรเด็ดจริงๆ1-0ในนาทีที่6 8ว่าซะ นาทีที่8เท่านั้นเองนะครับ พี่หมานยิงประตู สวยงามครับเอาพี่เฟิร์สยิงไกลเหมือนกันครับ โอ้โหไม่ตรงกรอบ ที่สนามฟุตบอลกันต่อ พี่เป้ครับมาแล้วครับพี่เป้นี่ก็ไม่คนธรรมดาครับโอ้โหมาคนเดียวเลย ไม่ผ่านพี่ไม้ไว้เลยครับตัวเล็กแต่ จิ๋ว โอ้โหดูมนแคนแก่นคูณเข้ามาพี่ฟิล์มเป้ไปแล้วครับเป้มองมาแล้วครับกำลังหลบหนึ่งจังหวะยังล็อกซ้ายล็อกขวายังไม่เปิด3 รุม 1นี่ยังเอาตัวรอดได้ ออกซื่อๆ โอ้มันออกกับตัวนั้นไปรับเป็นอย่างนานา เอาแล้วครับมาต่อ ไปแล้วครับพี่หนึ่งเปิดยาวขึ้นไปโอ้โหพี่วิมครับพี่วิมดูการวิ่งของพี่วิมพี่วิมโอ้สันติมาช่วยได้พี่เอ๋ไม่กล้ารับนะครับ ไม่กล้ารับก็ส่งต่อขึ้นมาให้พี่เป้ พี่เป้ลากขึ้นมาลากขึ้นมาเรื่อยๆ นี่จะเอาตัวรอดไหมส่งคืนหลังมาให้สันติสันติหัวยาวออกมาหา กองอำนวยการ ดีนะที่มีนักเรียนบังอยู่ พี่หมัน ดูเพื่อนนะครับ น่าจะส่งให้พี่หนึ่งพี่หนึ่ง ไปแล้วครับ1 2 3 4ส่งโอ้ยาวมากโอ้พี่น็อตครับดูสังเกตพี่น็อตกำลัง ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไป
เดี๋ยวต้มเตี้ยม
เอาวะเตี้ยมบ่เนี่ย
นี่มีต้มเตี้ยม
เอาต้วมเตี้ยมพี่หน่อย
ราชาเต่า
ราชาเต่า ดูปีบอลน้องบอลนี่แค่ป.5 เท่านั้นเองครับ มาเล่นกับมัธยมได้ครับโอ้โห ไปแล้วครับโอ้พี่อาร์ตโอ้พี่อาร์ตก็ไม่ธรรมดานะนี่เปลี่ยนตำแหน่งกันแล้วมาเล่นปีกขวาแล้ว จากเล่นแบ็คมาเล่นปีกแล้วนะครับ พี่เบสลงมา ตอนนี้สีเขียวบุกหนักเลยทีเดียว พี่อาร์มลากมาคนเดียวเลยครับลากมาคนเดียวทางกาบขวาลากไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆครับ กำลังมองคนอยู่พี่ เฟิร์สเติมขึ้นมาแล้วพี่เฟิร์สเติมขึ้นมาแล้วจะส่งได้ไหมเปิดยาวไม่ผ่านน้องบอล โอ้น้องบอลนี่ ดูทางบอลเก่งมาก พี่โชคสอน พี่โชคนี่ยืนเฉยๆกับเตะบอลไม่ผ่านพี่โชค เอาละครับลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้ยยิงนกไป ตายไป3ตัว พี่หนึ่งลากไปให้พี่วิมพี่วิมล็อกลูกนี้สวยงามไม่ผ่านพี่เป้เอาไปแล้วครับทะลุไปแล้วพี่หมันครับสังเกตพี่หมันดีๆครับ1-1ครับโอสันติโอ้โห เห็นท่าไม่ดีก็เตะออกไปเลยเป็นลูกเตะมุมของสีเขียว สีเขียวเล่นเร็วครับเล่นสั้นครับไปแล้วครับดูจังหวะยิงของมนเคนมนเคนล็อกหนึ่งจังหวะไม่ผ่านพี่อาร์ตพี่อาร์ต เปิดยาวขึ้นมาให้พี่อ้ำ โย เบส โอ้พี่ไม้นี่ขยันมากครับวิ่งทั่วสนามเลย เอาละครับพี่วิมยิงตรงนี้สวยงามเลยยิงครับล็อกหนึ่งจังหวะลงไป2คน สันติหลุยครับโอ้ยเตะหลุยวันต่อไป สามเหลี่ยมตรงนี้โอ้เสียเสาไป แน่น่าเสียดายมาก ว้าสุดยอดที่ดีวันต่อไป เป็นลูกเตะแบ็คของสีม่วง เตะโดยพี่เป้ เป้เปิดยาวขึ้นมา พี่ ไม่ผ่านพี่หนึ่ง พี่หนึ่งยืนตรงไหนบอลก็มาหาไม่ธรรมดาจริงๆหมายเอาบอลลงอย่างนี้สวยงามครับล็อกหนึ่งจังหวะส่งขึ้นหลังให้นิดหนึ่ง พี่หนึ่งเปิดทะลุไปไม่ผ่านพี่กัน โอ้กันนี่ก็ไม่ธรรมดานะนี่พี่กันนี่โอ้พุ่งวิ่งเอาพี่เฟิร์สไปแล้วครับพี่กันเติมมาแล้วพี่กันเติมมาแล้วพี่กันเติมไหมพี่กันกันหมันเตะโอ้ยดักได้นะครับ สันติบอลลงสวยงามสันติดูเพื่อนเปิดยาวขึ้นไป แม่ไปแล้วครับทะลุผ่านไปแล้วทันไหมทันไหม ไม่ทัน เป็นลูกเตะมุมของส สีม่วง
ดื่มน้ำให้กรรมการไตอินาเนี่ยเด้อ
เอานมมาให้กรรมการบ้านอีหนาด้วยนะครับ เพิ่งบินมาถึงหมาดๆก็ลงสนามทันที นมแก้วหนึ่ง <laughs> เปิดยาวขึ้นไป โอ้โหตรงนี้เปิดสวยงามมากนะครับจบยังไม่สวยเท่าไหร่ สันติส่งสั้นๆให้กับพี่เป้พี่เป้คืนหลังมาให้พี่แอฟพี่แอฟก็ส่งให้พี่มนแคน มนแคนคืนหลังให้พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเปิดยาวไปไม่เต็มข้อ กะว่าจะให้พี่โย พี่อาร์ตดูจังหวะล็อกบอลของพี่อาร์ตโอ้โห ไม่บ่อยครั้งนะที่พี่อาร์ตจะเล่นบอลเนี่ยดูพี่กันดูพี่กัน กันนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย โอ้ จังหวะการเล่นบอลของพี่กันเนี่ยไม่เห็นง่ายๆ ดูพี่เบสพี่เบสเปิดมาไม่ผ่านหนึ่งไอ้หนึ่งเนี่ยอยู่ยังไงก็ได้บอล ดูตำแหน่งที่โอ้พี่กันยิงไกลโอ้ไม่ผ่านพี่โชคแม่พี่โชค โอ้พี่อาร์มยิงโอ้ไม่ผ่านพี่หมัน พี่เบสยังไงจะยิงหรือไม่ยิงยิงไม่ยิง ยิงไม่ยิงไม่ยิง พี่อาร์มเปิดมาเอาละพี่กัน ดูแอฟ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  ว่าไง อ๋อดูพี่อาร์ตครับ สีเขียวก็ขยันเหลือเกินครับโอ้ เอาพี่ไม้เอาอู้นุ่นดูจังหวะล็อกโอ้โหสี่ลุมหนึ่งพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่กันโอ้ได้ครับดูจังหวะล็อกของพี่อาร์ตแหม พี่เฟิร์สเปิดยาวมาดูเรียกว่าโชคโอ้ยถ้าไม่มีพี่โชคตายแน่ๆ เป็นแม่ ผ่านหน้าประตูไปอย่างบุดบิดโอ้โห สีม่วงนี่ พยายามที่จะตีเสมอให้ได้ นี่ ไม่ธรรมดา ไม่ทุ่มครับ ทุ่มยาวไป พี่น็อตเตะหลุยไปแล้วครับพี่วิมพี่วิมเบอร์999โอ้ย พี่เตี้ยมเนี่ยยังไม่เห็นลูกบอลเลยนะพี่เตี้ยมเนี่ย เตี้ยมนี่ยังไม่ได้สัมผัสบอลเลยสักลูก หนึ่ง หนึ่งนี่อยู่ไหนก็ได้บอล เป็นลูกออกแล้วครับเป็นลูกทุ่มของสีม่วงครับ ทุ่มโดยพี่เบส ทุ่มสั้นๆให้พี่เป้ พี่เป้ยัง เอาละ โอ้สีเขียวนี่ไม่ธรรมดา พี่เตี้ยมนี่ก็วิ่งไปวิ่งมา พี่เปิดไปแล้วครับไปแล้ว หลบไปได้สองไปแล้วครับ ยังไม่ผ่านพี่ฟิล์มนี่โอ้ฟิล์มแค่ป.5 เท่านั้นเองนี่เอาละพี่ไม้ ไม้ในบอลนะครับมองดูเพื่อนแล้วเปิดลูกนี้เปิดไม่ผ่านพี่เป้ พี่อาร์มหรือวิ่งทั่วสนามเลยแข็งแกร่งมาก โอ้เป็นนักกีฬาที่แข็งแกร่งจริงๆ ลูกผิดครับ พี่อาร์มเปิดยาวขึ้นไป ไม่ผ่าน พี่หมัน พี่หมันเล่นสั้นให้พี่ไม้ พี่ไม้ก็เล่นสั้น ดูจังหวะส่งให้พี่หนึ่งพี่หนึ่งต่อบอลให้ พี่น็อต ไม่ผ่านพี่เป้ครับพี่เป้ก็ยื่นยังไงก็ได้บอลครับกองหลัง ของสีม่วง พี่อาร์ตครับ โอ้ ไม่เห็นง่ายๆนะพี่อาร์ตนี่ นี่เห็นไหมครับพี่อาร์ตดูพี่อาร์ตจังหวะกระชากบอลนี่ ดู พี่โชคโอ้ยพี่โชค พี่โชคนี่ไม่ธรรมดาจริง พี่เบสยิงไกลลูกนี้ เป็นประตูไหมโอ้ย เสียว แม่ผู้รักษาประตูนี่เหนียว พี่ไม้เบอร์8ครับสีเขียวครับมองดูเพื่อนเปิดยาวไปไม่ผ่านพี่เป้อีกแล้ว ทีหนึ่งดูนะครับกองหน้าเติมขึ้นมาแล้วให้น็อตไปแล้วครับ เอ๋ ผู้รักษาประตูรับได้สบาย เปิดมาสั้นๆ
โอ้ยอันทุ่งเอาธงไปใส่ตั้งแต่3 ชั่วโมงที่แล้ว อันนี้ละธงมานี่
ในช่วงท้ายเกม สีม่วงก็ยังทำ ประตูยังไม่ได้ สีเขียว ก็ยัง รักษาประตูไว้ได้ดี ไปแล้วครับหมดเวลาในครึ่งแรก สีเขียวนำไป1-0นะครับ
น้ำสีเขียวนี่
พักโฆษณาสักครู่